Great. Now there's a pig, too. Well, at least you only have to deal with this one.
มันจะ ทำให้เรากลัวได้ยังไงวะ
I had to deal with them my entire...
ไอ้หมูตัวเนี้ย
Are you sure about that?
เอ้ยทำไมมันน่ากลัวจัง ทำไมบรรยากาศมัน
Somebody
บ้าบออะไรนักหนาแล้ว หยุดวิ่งไปเลย ย่องค่อยๆย่องเนาะ โอเค ค่อยๆย่องไป เข้ามา
Well, that was lame. I like the way you died before better. That pig looks pretty powerful. Feeling the joy yet?
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
How about you?
อย่านะมึง ไม่ไม่ค่อย อืม อืม ติดอะไรวะ ติดอะไรวะ เอ้า minimap มันแกล้งเราเหรอ เอ้า ไม่ไปไม่ได้ ติดประตู วูดวูดวูดสตัน ไอ้บ้า ตุงตุง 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 ให้ไปไหนต่อ อืม ไม่มีชิ้นส่วนแหวนไปไหนไม่ได้ไกลหรอก ลูกๆของฉันเดี๋ยวก็เจอตัว วะ เราต้องลงข้างล่างวะ ไม่ใช่ อ๋อ
What a cute teddy bear. Why not give it a hug? It's quite fluffy.
ตึงตึงตึง ตึงตึงอ้าวไม่เนียนเหรอ เออ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย อ้าว
Oh.
อืมโอเค แสดงว่าเราต้องออกออกบ้าน ออกหน้าบ้าน ออกหน้าบ้านหน้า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 บ้าน เอ๊ะไม่เปิดโมเดล เอ้า โอเคเปิดแล้ว นี่